โอ้ โอ้โห โอ้โห สองตัวเลยเหรอ โอ้ย ซอมบี้โถม ซอมบี้ ตัน ตัน ตันที่ผ่านแล้วกู ซอมบี้โถม นี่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  โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับเก็บเกม Mission EVO และนี่ก็เป็น อี พี แรกของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผจญภัยกันใน Mission EVO นะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเล่นเกม Mission EVO เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เริ่มต้นมานะครับผม Mission EVO เนี่ยจะมีสองโหมดให้เราเล่นนะครับ ก็จะมีโหมดเล่นเพลิน แล้วก็โหมดปกตินะครับ ในโหมดเล่นเพลินนะครับ การตายของเราเนี่ยจะไม่สูญเสียของนะครับ แต่ว่าจะมี Ember อย่างเดียวที่ตกนะครับในส่วนโหมดปกติเนี่ยก็ตรงกันข้ามเลยนะครับ คือเราตายเนี่ยของก็จะตกหมดเลย ผมจะเลือกเล่นในโหมดเล่นเพลินแล้วกันนะครับ จะได้ไม่หัวร้อน เริ่มต้นมานะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยฟาร์มไม้ให้ครบห้าต้นนะครับผม ก็เอาไว้สำหรับการทำบ้านนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มไม้จนครบห้าต้นนะครับ แล้วก็เริ่มดูทำเลในการทำบ้านของเรานะครับ โอเคครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็ยังมีระบบเลเวลด้วยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลสองนะครับ แล้วก็ให้สังเกตที่หลอดเลือดเราด้านบนนะครับ คือถ้าเลเวลสองเนี่ยมันก็จะเพิ่มหลอดเลือดให้เราเป็นหนึ่งร้อยสองนะครับ ปกติจะเลือดหนึ่งร้อยนะครับผม ยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยเลือดเราก็จะยิ่งเยอะไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมตัดต้นไม้ใกล้ครบแล้ว อ่ะครบแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการสร้างฐานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านไว้ เดี๋ยวขอดูทำเลก่อนนะครับ การเลือกทำเลในเกมแบบนี้เนี่ยก็สำคัญเช่นกัน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง อ่า มีเมืองใกล้ๆคือเมนาล็อกเกอร์นะครับผม แล้วก็มีเมาท์เบดฟอร์ด ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสร้าง ระหว่าง สองเมืองนี้แล้วกันนะครับ อุ๊ย มีฮอเซิร์ฟด้วยว่ะ มันจะยิงผมไหมเนี่ย โอเค แล้วสังเกตดีๆนะครับด้านหน้าเมืองเนี่ยก็จะมีขีดนะครับ ขีดหนึ่งขีดกับสองขีดหนึ่งขีดเนี่ยจะเป็นเมือง เอ่อ เขาเรียกว่าเมืองแบบ เลเวลหนึ่งนะครับ ส่วนสองขีดเนี่ยจะเป็นเมืองเลเวลสอง ซึ่งความโหดเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเมืองเลเวลสอง เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านระหว่างกลางแล้วกันนะครับ ผม mark ไว้ละ เดี๋ยวเรา วิ่งไปที่นั่นกัน ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวผมก็ฟาร์มแร่ไปด้วยนะครับ แร่ในเกมนี้เนี่ยก็จะมี เอ่อ แร่แบบ คล้ายๆกับเกม Rust เลยนะครับ ก็จะมีแร่หิน แล้วก็แร่เหล็กนะครับผม แล้วก็มีดินประสิวนะก็คือซัลเฟอร์นะครับ แร่เนี่ยมันก็จะบอกใน map ด้วยนะครับ ว่าใกล้ๆนี้มีแร่อะไรอยู่บ้างนะครับ อย่างที่ผมกำลังวิ่งจะไปตีเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแร่หินนะ ใช่ปะหรือว่าเหล็กวะ อ่า แร่หิน โอเค เราฟาร์มนี้ก่อน ต้องใช้ด้วยนะครับ ก้อนหิน ของจำเป็นในการเริ่มต้นเลยเนี่ย ไม้กับหินนะฮะ ใกล้ๆนี้เหมือนจะมีซัลเฟอร์อยู่ แต่เขาจะเรียกว่าดินประสิวนะครับ แปลเป็นไทยอ่ะ มันไม่ใช่กำมะถันหรอวะ โอเค ทางขวาเหมือนจะมี แร่เหล็กอยู่ เดี๋ยวขุดไปด้วยเลยอย่างละแร่ เจออะไรก็ขุดหมดครับตอนนี้ฟาร์มให้เยอะๆไปเลย <laughs> เพราะว่าเราตายของเราไม่ตกอยู่ละ ระบบการเล่นเนี่ยก็คล้ายๆกับเกม Rust เลยครับผมมีการฟาร์มไม้ ฟาร์มแร่ ฟาร์มหิน ฟาร์มเหล็ก แล้วก็ฟาร์มซัลเฟอร์ รวมถึงการเอาชีวิตรอดเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เราเนี่ยต้องทำบ้านอยู่ แล้วก็ป้องกันบ้านเราจากการถูก raid นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแต่ผู้คนนะครับที่โหดร้ายในเกมนี้ ยังมีทั้งซอมบี้แล้วก็บอสด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคนะครับ เวลาเราจะสร้างบ้านเนี่ยเราก็กดที่เครื่องหมาย รูปค้อนตรง Quick Slot นะครับ ตรงนี้นี่แล้วก็กดเป็นฐานพื้นนะครับ แล้วก็ Foundation สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับผม จากนั้นเราก็กดสร้าง อ่า ตอนนี้เนี่ยบ้านเราก็จะมี อาณาเขตบอกแล้วนะครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ยเปรียบเสมือน ที ซี ในเกม Rust นะครับผมใน Mission EVO นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเอาไว้เก็บ Ember นะครับ ซึ่ง Ember เนี่ยมันสำคัญมากในการจัดอันดับของเกมนี้นะครับผม เพราะว่าเขาจะใช้ Ember ในการจัดอันดับเซิร์ฟเวอร์นะครับ คนที่มี Ember เยอะเนี่ย ก็จะได้อันดับสูงนะครับผม นี่แหละความสำคัญของ Ember แล้ว Ember หาจากไหน Ember เนี่ยเราจะต้องไป ฆ่าบอสหรือว่าไปเล่น puzzle นะครับผมในเมืองนะครับ เพื่อเอา Ember มานะครับผม โอเค ตอนนี้ผมสร้าง found เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราสร้างผนังต่อนะครับผม ผนังก็อันนี้นะครับทำตามผมได้เลยนะใครจะสร้างบ้าน อันนี้เป็นแปลนเก้าบล็อกง่ายๆ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างในสไตล์ของผมแล้วกัน ตรงนี้ผมจะเหลือไว้เป็นประตู เพราะว่าเราจะใช้ใช้ประตูเยอะๆ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วก็ craft ประตูใส่บ้านเรา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมนะฮะที่จะใส่รหัสตรงประตูนะครับ เผื่อมีคน มานะครับเตียงนะครับ อันนี้สำคัญมาก การมีบ้านอยู่แล้วไม่มีเตียงเนี่ยก็ทำให้เราต้องเดินมาหาบ้านเราค่อนข้างไกลนะครับผม เดี๋ยวผม craft เตียงสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่าฮ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ที ซี โอเค เรียบร้อย ตกลง อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นในหน้า ในหน้าตาของตู้ Ember นะครับ มันก็จะมีตู้นิรภัยด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเก็บของสำคัญไว้ในนี้ได้นะครับ เวลา บ้านเราถูกทำลายเนี่ย มันก็จะล็อกไว้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดูตารางอันดับนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห เซิร์ฟนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันดับหนึ่งนะครับ คือใครก็ไม่รู้นะครับผม มี Ember อยู่ประมาณ สิบสี่ อันนะครับทุกคน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ผมว่าเขาน่าจะฟาร์มแบบฟาร์มทั้งวันเลยอะ โอเค ตอนนี้เราก็ craft ที่นอนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราต้อง craft เตาหลอมนะครับ อันนี้จะเป็น อารมณ์เหมือนเตาเผาแร่นะครับ เดี๋ยว craft มาก่อน เดี๋ยวผมวางให้ดูนะฮะ โอเค วางเตาหลอมเรียบร้อย อ่า จากนั้นก็ทำการหลอมแร่เหล็กที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ผมใส่สูงสุดไปเลย แล้วก็ดินประสิวใส่ไว้เลยนะครับ ถ่านใส่ไว้ก่อนเลย โอเค เอาไว้ใช้สำหรับการทำกระสุน เตรียมการไว้ล่วงหน้าอารมณ์ประมาณนั้นเลย ตอนนี้เขาให้เราเนี่ย อ่า รอเหล็กเผาให้ครบ สี่สิบ อันนะครับผม อ่า ตอนนี้เราได้เหล็กแล้วนะครับ กดรับมาทั้งหมด ต่อไปเนี่ยเราต้องคราฟโต๊ะนะครับผม โต๊ะนี้เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนโต๊ะ โต๊ะ craft นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้โต๊ะ craft มาแล้วนะครับ เป็นโต๊ะงานช่างเลเวลหนึ่งนะครับ วางเลย โอเค เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการทำงานของโต๊ะ craft กันนะครับผม ก็จะมีฟังก์ชันอัปเกรด วิจัย และก็ craft นะครับ ฟังก์ชันอัปเกรดนะครับ จะเป็นการอัปเกรดจากโต๊ะหนึ่งเนี่ยให้กลายเป็นเลเวลสองนะครับผม ก็คล้ายๆกับเกม Rust นั่นแหละนะครับ ที่มีโต๊ะต่างเลเวลขึ้นไปนะฮะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม แต่ผมไม่แน่ใจว่าใน Mission EVO เนี่ยเขามีถึงเลเวลสามหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็มีในส่วนของการวิจัยนะครับ อ่า นี่คุ้นๆไหมฮะ ก็คือการเรียนตามสายนั่นเอง และนี่แหละครับ ก็คือพิมพ์เขียวของอานม้าที่เราต้องเรียนนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังเรียนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีของที่สำคัญเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ scrap นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์ม scrap กันนะครับ scrap ในเกมนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเศษเหล็กนะครับ ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะ โอเค การหา scrap เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เราไปที่ถนนเนี่ยเราก็เจอแล้วนะครับผม ตามถนนเนี่ยก็จะ drop พวกถังอะไรพวกนี้นะ เหมือนที่เราเคยเห็นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะฮะ นี่พวกถังพวกนี้เราก็สามารถฟาร์มได้นะครับ มันก็จะ drop พวก scrap แล้วก็พวก component ด้วย อ่า ผมได้มาสิบอันแล้ว มันใช้ยี่สิบในการเรียนรู้ โอเค อู้ ได้กระสุนมาด้วยว่ะ เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ เอาให้ scrap เยอะๆไปเลย เพราะว่าเผื่อเรียนอย่างอื่นด้วย โอเค ตอนนี้ก็น่าจะได้ scrap พอแล้วนะ เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปที่บ้านก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการ เอ่อ craft อานม้ากันนะครับ เดี๋ยวต้องเรียนก่อน เรียนแล้วก็ craft แล้วก็จะไปจับม้า อุ้ย ตรงนู้นก็มีบ้านอีกหลังนึงว่ะ โอ้โห บ้านเต็มเลย หวังว่าเราจะไม่โดน deep นะ ถ้างั้นเราคงจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้บ้านก่อนนะครับ ผมว่านะ มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย นั่นก็คือประตูหลายๆบาน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้าเนี่ยฮะ โดนดีฟบ้านมาไม่สนุกนะครับเกมนี้ โดนดิฟบ้านมานี่คือซวยแน่ ตรงนี้อีกบานหนึ่งเลย ใส่ไปเลย เต็มสูบ โอเค เรียบร้อย อัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดเป็นหินเป็นอะไรพวกนี้ได้นะ แต่ตอนนี้หินผมน้อยนะ ผมยังไม่อัพแล้วกัน เดี๋ยวเราไปทำการปลดล็อกบูปินของอานม้ากันนะครับ วิจัย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขวาน ขวานเหล็ก pickaxe เหล็กไม่พอ เดี๋ยวเราไปจับม้ากันนะครับ การจับม้าเกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกเลยนะ ให้เราไปใกล้ๆนะครับ มันจะมีคำว่าป่าพยศ นี่แล้วเราก็ เลื่อนแถบตรง อ่า เลื่อนแถบบาร์ให้มันตรงกับม้าไว้นะครับ โอเคแล้วเอ้ย ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใจเย็นเจ้าม้า โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถที่จะขี่ม้าได้แล้ว <laughs> ง่ายไหมทุกคน โอเค ต่อไปเขาให้เราเนี่ยทำการ เรียนรู้ อ่า บ่อน้ำนะครับผม แล้วก็คราฟบ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องไปฟาร์ม scrap ว่ะ สงสัยคงจะต้องเข้าเมืองไปหานะ เดี๋ยวไปฟาร์ม scrap เพิ่มก่อน ไม่รู้ว่าในเมืองนี้มีคนอยู่หรือเปล่านะครับ จอดมาไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ๊ยซอมบี้ นี่นะ มาเลย ซอมบี้ เฮ้ย โหแลกแลกแลก โหเมืองมันเริ่มเลยว่ะ มีคนปะวะ โอ้ซอมบี้มา มาแล้วมาแล้ว มาเลย มาเลยซอมบี้ตายไปซะน้อง โอ้โหเมืองใหญ่มากเลยว่ะ ไม่รู้จะเริ่มฟาร์มจากตรงไหนก่อน โอเคเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยมีของมีของ แล้วก็มีซอมบี้ด้านในด้วย อุ้ยกล่องมันเริ่มเลยมีปืนแน่เลยเนี่ยอุ้ยกัดเขียวสวยครับ ได้กัดเขียวมาโอ้โห เกลือเลย <laughs> กล่องแรกก็เกลือละ <laughs> ได้แต่ scrap โว้วอะไรอะเมื่อกี้มองไม่ทัน มีของเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคน โอเคครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ในลิงก์ใน description เลยนะครับทุกคน ผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็เข้ามาร่วมเอาชีวิตรอดกันได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าในนี้มีบอส ผมเจอบอสแล้วครับทุกคน อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ มันคือบอสซอมบี้นะฮะ โอ้โอ้โห โอ้โห สองตัวเลยเหรอ โอ้ย ซอมบี้โถม ซอมบี้ตัน ทางตันที่ผ่านแล้วกู ซอมบี้โถม นี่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 มาดิพวกมึงอ่ะ นี่ไง headshot โหซอมบี้โถมว่ะ ซอมบี้พยาบาล นี่ไง ผมยังไม่ป่วย ไม่ต้องมารักษาผม เออ ไปซะ โอเค ผมว่าเรากลับกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ของเราเยอะมากแล้ว แล้วก็ที่นี่มีบอสด้วย เดี๋ยวเรากลับไปทำ quest ให้เสร็จนะครับ มีบอสอยู่ที่นี่ด้วยวะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องวิจัยต่อนะครับ อุปกรณ์ใช้งานวิจัยเลยนี่ ได้แล้วนะครับ พิมพ์เขียวน้ำ อ่าเขาเรียกว่าเครื่อง เอ่อ เรียกว่าบ่อน้ำครับ เรียกว่าบ่อน้ำ แล้วก็ทำการคราฟนะครับ ใช้เหล็กแล้วก็ก้อนหินนะครับ โอเค เรามีอยู่ มาเดี๋ยวเราคราฟกัน โอ้เหล็กไม่พอเหรอ ให้ในเตายังพออยู่มั้ง หาขุดมาเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวเราคราฟของสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ อืม อร่อย โอเค ตอนนี้สำเร็จ ต่อไปเขาให้เราเนี่ยไปเก็บต้นฝ้ายนะครับผม โอเคครับทุกคนฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ใครที่สนใจเล่นเกม Mission EVO เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ ตอนนี้ของ iOS เนี่ยยังไม่น่าจะมานะครับผม ที่เล่นได้เนี่ยก็จะมีของ Android นะครับ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันครับผม